อาร์เซนอลเวสต์บรอม
อืม
เบอร์ลี่โบโลเชลซีบอร์นมัธ
ตัดไป เอาดิโอเค
เลสเตอร์เอเวอร์ตัน
อ่ะได้
แมนยูซันเดอร์แลนด์
ตัดไปก็ได้คุณนี่
เอาด้วยสิ
เอาด้วยเหรอ
แมนยูซันเดอร์แลนด์เลสเตอร์เอเวอร์ตันเชลซีบอร์นมัธอาร์เซนอลเวสต์บรอม
อืมลิเวอร์พูลสโต๊ก
ลิเวอร์พูลสโต๊กวันไหนอ่ะ อ๋อวันอังคาร โอ้มันชนะอยู่แล้วลิเวอร์พูล
อืม ชัวร์เหรอ
ชัวร์แล้วก็เดี๋ยวเชลซีก็แพ้ไงทีมคุณก็เหลือ3แต้ม
อ๋อ โอเคโอเคโอเคงั้นเราเฉพาะวันเสาร์พอ
เอาเสาร์กัน
เฉพาะวันเสาร์พอ
วันเสาร์ไหนวันจันทร์สิ
เออวันจันทร์วันจันทร์
โอ้ตาย โอ้ผมต้องมากับคุณคุณไม่ทำการบ้านเลยอ่ะ
ไม่แล้วทีเมื่อกี้คุณจะไปนู่นงวดวันที่2 มกรานู่นนะคุณยังไม่ว่าเลยอ่ะ
โอ้
เนี่ยพอกล้องตัดแล้วคุณก็ด่าแต่ผมอ่ะคุณเป็นคนอย่างเงี้ยเนี่ยตลอดเลยอ่ะได้เอาของเขิงมาให้เนี่ย
ขอบคุณมาก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาอันนี้มาให้ผมกล่อง
อ๋อ
ก็เรียกกล่องใส่บุหรี่
กล่องใส่ของอ้าว
ครับ
ของ The Beatles
อืม
อืม
คือได้มาด้วยกันที่อังกฤษ
ครับ
อืม
ของผมหาย
ครับ
แล้วอันนี้เขามี
ครับ
ก็เลยขอเขา
จริงจริงๆไอ้ที่หายน่ะก็แหละมันเป็นคนหยิบไปนะพี่
ก็เรื่องของพี่แหละของที่ผมว่า ของพี่แหละอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะมาแล้วฮะรายการน่ารักน่ารักนะฮะรายการของเราคู่หูผีบ้าบอลติดตามได้ทางโซเชียลนั่นเองเนี่ยนะครับแน่นอนว่าถ้ามาติดตามแล้วเนี่ยช่วยไปกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe กันเยอะๆด้วย
โอ้โห
นะครับเดี๋ยวผมต้องพยายามพัฒนาตัวเองฮะเพราะว่าโลกโซเชียลมาแรงเหลือเกิน
ครับ อืม
จากที่แต่ก่อนไม่เคยเล่นเลยนะฮะช่วงนี้ก็ต้องพยายามพัฒนาแล้วก็เล่นเยอะขึ้น
ครับ
นะฮะพูดเลยว่าแต่ก่อนนี่ low technology มากๆแต่ว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม ครับ
นะฮะต้องพยายามตามโลกให้ทัน
ซึ่งพี่พยายามเล่นโซเชียลเพราะว่าพี่ต้องการจะทำงาน
ต้องการตามหญิงมากกว่า
<laughs>
นะครับจะได้ไปเตาะได้
เอะอะ inbox เลยเนี่ย
<laughs> เอ้าอยู่กับผมสองคนนะฮะผมและแจ็คเล็กนะฮะลิงลมก็เห่าไฟครับแน่นอนว่าฟุตบอลมาปั๊บก็มาเจอกันแล้วก็วันนี้เราจะคุยกันคือวันจันทร์ที่16นะฮะธันวาคมซึ่งเป็นศึกวัน Boxing Day
ถูกต้อง
นะฮะเปิดกล่องของขวัญ
ครับ
นะฮะลีกอื่นหนีหนาวกันไปแต่ลีกอังกฤษนั้นยังตาบี้ตะบันเตะกันเหมือนเดิม
อืม เรียกว่าไม่มีหยุดเทศกาลให้นักเตะได้ไปพักผ่อนกับครอบครัวเลย
ครับ สงสาร
คริสต์มาสเนี่ยจริงๆเป็นเทศกาลของฝรั่งเขานะแต่ว่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่มีพักเลยนะ
โอ้โห แล้วไม่พักไม่พอมันเตะหนักกว่าเดิมอีกนะ
ใช่
3 วันนัดหนึ่ง4 วัน2แมตช์อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันเตะกัน
เรียกว่าไม่มีเหงาอ่ะคือแฟนบอลไม่มีเหงาถ้ายังมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่
ไม่มีเหงา ครับ
อ่ะก็มาดูโปรแกรมคืนนี้กันหน่อยก็แล้วกันเพราะว่ามีหลายคู่ที่ถือว่าน่าสนใจนะอาร์เซนอลจะเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน
ได้ครับ ต้องกลับมาแล้วนะฮะอาร์เซนอลครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าหลังจากที่ออกทะเลไป2นัดติดต่อกันนะฮะแพ้เอเวอร์ตันแพ้แมนซิตี้แมตช์นี้ต้องเป็นแมตช์กู้เขาเรียกกู้ศักดิ์ศรีแล้วก็เรื่องของกำลังใจต้องกลับมาแล้ว
อืม ครับ
เล่นในบ้านอิมิเรตสเตเดียมฮะไม่รู้ละงานนี้เนี่ยเหล่าบรรดานักเตะที่โชว์ฟอร์มห่วยๆอย่างเช่นเมซุตโอซิลนะฮะหรือว่าซานเชสที่ฟอร์มอาจจะเหนื่อยหน่อยล้าหน่อยเนี่ยวันนี้เล่นในบ้านเจอเวสต์บอมผมไม่รู้ว่าราคาต่อเท่าไหร่
ครับ
จะกี่ช่วงตัวไม่รู้แต่
น่าจะเยอะนะ
ก็ต้องอยู่อาร์เซนอล
ก็ต้องอยู่แหละ คือเล่นในบ้านตัวเองด้วย แล้วก็อาร์เซนอลอย่างที่พี่ป๋องบอกคือสถานการณ์มันบีบให้
ดีมากโอ้โห
สถานการณ์ของทีมมันต้องเก็บชัยชนะเก็บ 3แต้มให้ได้
อื
เพราะไม่งั้นเนี่ยช่องว่างมันจะยิ่งเยอะ
ม ใช่
แล้วโปรแกรมโหดๆแบบนี้คือถ้ามันหลุดเนี่ยเผลอๆเดี๋ยวมันจะหลุดติดๆแล้วมันจะกลายเป็นหมดโอกาสลุ้นแชมป์
อืม ถูก อืม
เหมือนเดิมในช่วงเดิมอีกก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอาถรรพ์ของเวนเกอร์แล้วก็บรรดานักเตะอาร์เซนอลหรือเปล่า
ครับ
แต่ผมว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะเวสต์บรอมเอาจริงเวสต์บรอมก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรับดีนะ
อืม ครับ เฮ้ยช่วงหลังเล่นดีนะ ช่วงหลังเล่นดีนะ
เล่นเกมรับดีเพียงแต่ว่า
เออ
คือเกมรุกเขาไม่ค่อยดีอ่ะพอไปเจอทีมใหญ่ๆแล้วโดนบี้มากๆเนี่ยสุดท้ายมันหลังไม่เหนียว
อืม ครับ ถูกต้อง
ก็โดนจนได้ผมก็เห็นด้วยกับพี่ป๋องว่าเวสต์บรอมไม่น่าจะต้านอยู่
อืม นะฮะ
ผมว่าอาร์เซนอลชนะ
คือชนะคือต้องบอกว่าชนะแค่ชนะ3แต้มไม่พอนะมันต้องชนะด้วยสกอร์ที่ดีด้วยแล้วก็ด้วยรูปเกมที่สวยด้วย
ครับ อืม
มันได้เป็นการเรียกศรัทธาคืนจากกองเชียร์ด้วยนึกออกมาถึงแม้ว่าอย่างที่บอกว่าเวสต์บรอมช่วงหลังผลงานดีก็จริงกองหน้าก็มีตัวใหญ่ไอรอนดอนตัวเดียว
ครับ ครับ
นะครับแต่อาร์เซนอลเนี่ยนะฮะตัวเจ็บก็คงจะเป็นตัวที่เดิมๆแหละแต่ว่าด้วยขุนพลที่มีอยู่ตอนนี้ผมว่าไม่น่ามีปัญหา
อืม ครับ
ยังไงถ้าจะตามเชียร์ตามลุ้นกันว่าผมมองว่าแมตช์เนี้ย
อืม
นะอาร์เซนอลมันพาเสียตังค์มา2นัดแล้ว
ครับ
นัดเนี้ยมันต้องมาแล้วล่ะ
อืม เออ
อาร์เซนอลครับ
คือเหมือนการเห็นด้วย คือเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือผมว่าเกมเนี้ยจะเป็นเกมที่อเล็กซิสซานเชสแล้วก็เมซุตโอซิลเล่นได้ง่ายขึ้น
อืม
คืออาร์เซนอลนัดที่แพ้เนี่ยต้องบอกว่า2คนนี้เล่นไม่ค่อยออก
ใช่
แต่ว่านัดเนี่ยผมเชื่อว่าเล่นในบ้านพื้นที่มันน่าจะมีให้เขา2คนเล่นกันมากขึ้น
อืม ครับ
ซึ่งถ้า2คนนี้เล่นได้ผมว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรหยุดยั้งได้นะ
อืม
อาร์เซนอลถล่ม
อ่ะคู่นี้ตรงกันนะฮะครับคู่ต่อมา
ครับ เชลซีกับบอร์นมัธ
โอ้ยเชลซีมันจะสร้างสถิติอีกแล้ว
คือคู่ต่อสู้เนี่ยมันเป็นใจให้เชลซีเหลือเกินในช่วงนี้
เป็นใจมากเลยอ่ะโอ้โห
แต่จริงๆจะบอกว่าเป็นใจมากก็ไม่ได้นะเพราะเขาผ่านมา11นัดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาเจออ่อนตลอดนะเขาก็เจอแข็งด้วยแต่เขาก็เอาตัวรอดมาได้เพียงแต่ช่วงนี้โปรแกรมที่มันหนักๆเนี่ยเขาเจอไม่หนักไง
อืม ครับ โอ้ อืม ใช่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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องยกเครดิตยกความดีความชอบให้เรื่องของโปรแกรมเรื่องของดวงอะไรกันไป
ครับ อืม
ผมก็ยังไม่รู้จะต้องวิเคราะห์อะไรเยอะแยะนะคู่นี้ผมว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรต้านเชลซีได้
คือแต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งของเชลซีคือจะไม่มีดิเอโก้คอสตาเพราะว่าสะสมใบเหลืองครบตามโควต้าเนี่ยนะครับกองหน้าแน่นอนว่าคงจะเลือกใช้ทางด้านบาซูอายี่แหละ
อ่ะถูกต้อง ครับ อืม
นะครับซึ่งมองว่าต่อให้บาซูอายี่ลงหรือตัวอื่นลงของเชลซีผมว่ามันก็ยังชนะอยู่แหละแต่ผมแค่รู้สึกว่าช่วงหลังเชลซีชนะด้วยสกอร์ที่มันไม่ขาดนะครับ
ครับ 1-0 1-0
1-0 1-0 มาตลอดเนี่ยนะคราวนี้พอเล่นในบ้านเจอบอลหมัดเอาจริงบอลหมัดเนี่ยก็เป็นบอลที่เล่นสนุกนะ
ครับ
แล้วก็ลูกทีมเอ็ดดี้ฮาวมันก็วิ่งสู้ฟัดนะ
อืม
ผมมองว่าเชลซี3แต้มแหละแต่อาจจะเป็น3แต้มที่ได้มาไม่ง่ายครับ
ครับ อืม
น่าจะชนะด้วยสกอร์จุ๋มจิ๋มอ่ะอย่างเช่น
อ่าฮะ
1-0 2-1 อะไรแบบเนี้ยถ้าอยู่แค่นั้นต่อผมมองว่าอย่าเสี่ยงเลยผมว่าคอนเต้นะเผื่อตีหัวเข้าบ้าน
อืม ครับ อืม
นะครับพอได้ลูกหนึ่งปุ๊บอ่ะไม่เล่นละนะครับก็ให้บอลหมัดบุกมาอาจจะใส่โต้กลับได้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมเชื่อว่าแมตช์นี้ไม่น่าจะชนะกันเยอะ
อืม ครับ
อาจจะเก็บเรี่ยวเก็บแรงไว้เพราะว่าบอลเตะกันที
อ่าใช่
นะครับก็เชื่อว่าเชลซี3แต้มแต่ยิงไม่ขาดอ่ะ
เห็นด้วยเพราะว่าโปรแกรมมันชุกจริงๆแล้วก็บวกกับเกมรุกของเชลซีวันนี้คือมันไม่มีคอสตาเนี่ยผมว่ามีผลไหมก็มีผลเหมือนกันเพราะว่าช่วงหลัง
อืม ครับ
เกมที่มันอึดอัดอึดอัดเนี่ยก็มาได้ความสามารถเฉพาะตัวของคอสตานี่แหละส่วนเกมรับกองเต้ก็ช่วยไว้ได้เยอะ
อืมอืม ครับ
แต่เกมเนี่ยมันจะขาด2คนนี้ก็อาจจะมีปัญหาบ้างในความไหลลื่นของรูปเกมแต่ว่า
อืม ครับ
ด้วยตัวผู้เล่นด้วยศักยภาพของนักเตะของที่เชลซีมี
เชลซีอ่ะโอ้โห
ก็คงต้องบอกว่าบอร์นมัธเนี่ยคงไม่น่ามาเก่งที่นี่ได้
อืม ครับอืม
น่าจะเก่งกับลิเวอร์พูลทีมเดียวแหละบอร์นมัธอ่ะ
<laughs>
ไม่น่าจะต้านเชลซีอยู่
คือถ้ามันมาหักปากกาเซียนนะมาคว่ำเชลซีในบ้านได้นะฟ้าถล่มดินทลายคุณผู้ชม
ครับ
ผมไม่เชื่อหรอก
อืม
นะครับฉะนั้นถ้าจะอยู่เจ้าบ้านก็อยู่ได้ไหมผมแนะนำว่าอยู่ทีมเยือนดีกว่านะ
อืม
ผมว่าลุ้นลุ้นเหนื่อยอะเชลซีอะ
ครับ
ชนะแต่ว่าชนะไม่เกินสกอร์แต้มต่อ
ลุ้นแพ้แค่เม็ดเดียวสูสีหน่อยอ่ะคู่ต่อมาแมนยูกับซันเดอร์แลนด์แล้วกันพี่ป๋อง
อืม ครับ อืม ครับ แมนยูสิฮะ
มันก็ไม่มีอะไรต้านเขาเหมือนกันนะชั่วโมงนี้นะ
เออแล้วแมนยูว่าจะชนะเยอะด้วยเพราะว่าสลาตันช่วงนี้มันฮอตมากเลยในรอบปีที่ผ่านมานะครับก็บอกว่า2016เนี่ยสลาตันไปรองแค่เมสซี่คนเดียวนะ
อืม
นะฮะตลอดทั้ง1ปีนะตั้งแต่สมัยสวมชุดปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็มาสวมชุดแมนยูเนี่ย
ครับ อืม
มันยิงไป49ลูกนะเป็นรองแค่เมสซี่นะ
ครับ อืม
ผมว่าตอนนี้ทิศทางมาอยู่ที่แมนยูหมดเลยครับ
อืม
นักเตะมันเล่นด้วยความมุ่งมั่นมากนะครับผมเชื่อว่าซันเดอร์แลนด์ของเดวิดมอยนะมาเยือนบ้านเก่าอย่างนี้นะเดวิดมอยนะผมว่างานนี้ม้วนเสือกลับบ้านยับฮะ
ครับ เดวิดมอยไม่น่าจะช่วยแมวดำซันเดอร์แลนด์ได้คือแมนยูเล่นด้วยความมั่นใจตอนนี้ครับด้วยความที่เก็บผลการแข่งขันที่มันน่าจะเป็นเนี่ยหลายๆนัดติดกันถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ดูสวยงาม perfect 100% เนี่ยแต่ว่า
โอ้ไม่มีทาง อืม อืม ครับ ใช่ อืม
โดยรวมแล้วเขาเก็บชัยชนะได้มันก็น่าจะเรียกความมั่นใจแล้วโปรแกรมช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าแมนยูก็คล้ายๆเชลซี
อืม ครับ ใช่
ไม่หนัก
ไม่หนักมาก
เจอทีมที่มันไม่หนักเพียงแต่ว่าระยะห่างของช่วงวันที่มันต้องแข่งเนี่ยโอเคมันอาจจะเสียเปรียบอยู่บ้างมันจะมีบางแมตช์ที่มันพักแค่วันครึ่ง
อืม ใช่ อืม ใช่
2 วันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เกมเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาคือซันเดอร์แลนด์ไม่รู้จะเอาประตูไหน
อืม ครับ อืม
มาแบ่งแต้มจากแมนยูได้ในโอลด์แทฟฟอร์ดนะ
ครับจะบอกไปเอาประตูศักดิ์สิทธิ์อลอยมาผมก็ไม่อยากเล่นนะพูดตรงๆเออ
ใช่ใช่
<laughs> 2-0แมนยู2-0
ไม่กล้าให้สวนกระแสใดๆทั้งสิ้นสำหรับคู่นี้นะซันเดอร์แลนด์ไม่น่าจะต้านอยู่เห็นด้วยกับพี่ป๋องเลย
อืม ครับ อืม ครับอืม
อ่ะสำหรับวันจันทร์ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน
ครับผม
เราจะหลุดไปถึงคู่ของลิเวอร์พูลสโต๊กด้วยไหม
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลสโต๊กเหรออยู่ลิเวอร์พูลไปเถอะนะครับผมว่าลิเวอร์พูลเอ้ย
แต่ว่าอัตราต่อรองเนี่ยผมว่ามันน่าจะพอสมควรพี่ป๋องเพราะว่าเล่นในแอนฟิลด์ด้วย
โอ้โห ผมว่าเอาจริงๆนะผมว่าลิเวอร์พูลชนะนะแต่ว่าจะชนะไม่ขาดนะ
อืม
ถ้าพอเจอสโต๊กเนี่ยมันทีมบ้าๆบอๆนะบทจะดีดีใจหายนะ
ครับ ใช่
บทจะไม่ดีมันไม่เอาถ่านเลยนะ
อืม
ลูกทีมของมาร์คฮิวเลยนะผมว่า
ครับ
โอ้โหถ้าสู้นะผมว่ามาเยือนแอนฟิลด์ลิเวอร์พูล
อืม
อาจจะแพ้แหละแต่ว่าเผื่ออาจจะแพ้ไม่ขาดด้วย
ครับ นะแต่คู่นี้ผมกลับมองว่าลิเวอร์พูลถล่ม
เหรอ
ผมกลับมองว่าลิเวอร์พูลถล่มคือช่วงหลังสโต๊กไม่ได้ขี่ลิเวอร์พูลเหมือนสมัยก่อนแล้วด้วยรูปแบบการเล่นที่มาร์คฮิวเขาพยายามปรับเปลี่ยนไม่ได้เน้นบอลยาวมาก
อ่ารู้ อืมอืม ครับ อืม
ก็มาเน้นบอลบนพื้นมากขึ้นแล้วด้วยความที่สโต๊กมาแล้วเล่นกับใครไม่ค่อยกลัว
อืม
ผมว่าเล่นแบบนี้ลิเวอร์พูลง่าย
ชอบใช่ไหม
ชอบผมว่าน่าจะเกมน่าจะไหลลื่นแล้วลิเวอร์พูลน่าจะถล่มได้นะ
อืม ละฮะ
2-0 3-0 อะไรเงี้ย
นะครับแสดงว่านี้เราก็ตรงกัน3คู่
ครับ
ต่างกันคู่หนึ่งที่ตรงกันก็คือมีแมนยู
อืม ครับ
นะฮะมีเบอร์นมัธเนาะ
ครับ
แล้วก็มีอาร์เซนอล
ใช่
ส่วนที่ต่างกันก็คือคู่ของลิเวอร์พูลกับสโต๊กซึ่งผมมองว่าสโต๊กแพ้ไม่ขาด
ครับผม
พี่แจ็คเลยมองว่าลิเวอร์พูลยิงขาดเลย
ครับผม
ฝากไว้4คู่สวยๆงาม
ได้เลย ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วก็ช่วงท้ายฝากไว้ด้วยกับดูบอล 24H นะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์ที่เพจของดูบอล
ๆครับ
24H รวมไปถึงแอดไลน์ไปดูฟุตบอลกันสดๆได้นะครับ
ครับ
@dooball24h นะครับ
วันนี้ต้องบอกว่าขอบพระคุณอาจารย์เด๋อมากๆนะครับที่อุตส่าห์มาช่วยถ่าย
ไม่ใช่
คลิปให้เรานะครับเอ้าไม่ใช่
ไม่ใช่นั่นผู้การเก่ง
ก็อะไรอาจารย์เด๋อผมดูตลกอาจารย์เด๋ออยู่
ประตูเก่งประตูผีเก่ งยิ่งยศอ้าว
อาจารย์เด๋อ
ถ้างั้นไหนลูกชิ้นเนี่ยมีลูกชิ้นมาฝากป่ะ
อาจารย์ลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นปูเด๋อ
ไม่ใช่
ไม่เอาแน่อาจารย์เด๋อเนี่ย
ไม่ใช่ คุณก็ไปทะลึ่งกับอาจารย์เขา
ผมดูอาจารย์อยู่นะรายการอะไรนะที่ช่อง3อ่ะอยู่ในการสถานสาบอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่คุณเก่งไงเก่งประตูผีลูกน้องพี่
เอาเหรอเก่งที่แบบว่า
ฟันหล่อๆตอนเนี้ย
อ๋อแล้วเหรอ
ฟันหล่อๆ
อ๋อ
ให้เขายิ้มโชว์ไหม
เก่งเร็วๆเลยนะ
ไปได้แล้วลาเลย
ฮ้าวนี่นะ
<laughs> ดูบอลให้สนุกกันแล้วกันนะครับวันนี้พี่ป๋องอาจารย์เล็กลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ